บุญบั้งไฟเดือนหก บุญบ้านเรามาเอาบุญเดือนหก บุญบั้งไฟให้มันฝนมันตก มั่วมั่วแล้วค่ะ มั่วแล้วค่ะ ร้องมั่วแล้ว เอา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 มื้อนี้ก็มากินปิ้งหอยค่ะ ปิ้งหอยอยู่ไสน้อ อยู่บ้านนาคำใหญ่ค่ะ มื้อนี้เพิ่นมีบุญบั้งไฟจ้า บุญบั้งไฟประเพณีเนาะ มาสะดุดตาร้านนี้ล่ะค่ะ เพิ่นปิ้งหอยค่ะ โอ๊ย พี่น้องเบิ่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 งน้ำจิ้มเพิ่นเลิศอีหลีเดะ ข้อยย่างไปย่างมาแล้วก็ย่างมาพ้อร้านนี้ล่ะ เออ ลองชิมเบิ่ง เออ สุดยอดอีหลีค่ะ ในงานบุญบั้งไฟบ้านนาคำใหญ่ นี่ก็ได้เวลาจุดบั้งไฟแล้วพี่น้อง อ้าว สาม สอง หนึ่ง ไปโลด เอ้า เบิ่งบั้งไฟแล้วแล้วก็หิวแล้วค่ะบัดนี้ ตำไหลบัวจ้า นี่นี่นี่ โอ๊ย แซ่บแซ่บ ได้เวลากลับบ้านค่ะ เอาเมือไปกินเรือนก่อนเนาะ บ๊ายบาย อิ่มตำไหลแล้วก็ฟาดโกโก้พรีเมียมเข้มเข้มเข้าไปหนึ่งแก้วจ้า เรียบร้อย